เสียงน่ารักมากเลยโมโม ชื่อก็ดีด้วย
ได้ค่ะ
โมโม เป็น Facebook หรือเป็น
เฮ้ย
Instagram ดีคะ
เฮ้ย
อินสตาแกรมค่ะ
แล้วในคอมเมนต์เนี่ยผมรู้สึกคุ้นพอมีคนพูดพิมพ์ชื่อน้องเข้ามาแล้วผมรู้สึกคุ้นเสียงแล้ว
เหมือนใช่ปะ เหมือนใช่ไหม
อินสตาแกรมอะไรลูก
ขอเปิดดูแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวก่อนทำไมจำชื่อ Instagram ตัวเองไม่ได้อะโม
ใช่เปล่า
โมโกหกปะเนี่ย
เฮ้ย โมติดตลกป่ะเราอ่ะติดตลกป่ะเนี่ย
เฮ้ยเราอะเราเป็นใครโหมาแกล้งพวกพี่เปล่า
อะ ติดตลกหรือเปล่า
ก็เพลงเขาเพราะดีนะคะ
ใช่หรอ
ผมว่าผมเริ่มคุ้นๆแล้วก็คุ้นเสียงแล้วฮะ
ใช่หรอ
ติดตลกเหรอเราอ่ะฮะ
ทำไมขาสั่นขนาดนั้นน่ะ
เพลงนี่กี่ล้านวิวแล้วตอนเนี้ย
นั่นสินะ
ติดตลกนี่มันใน MV นี่อะไรดีที่สุดใน MV เลยโมโม
ก็ คิดว่านางเอกก็ดี
ผมว่าใช่1,000,000%เลยแล้วเสียงใช่ด้วย งุ้ยอ่ะเราใช่งุ้ยป่ะฮะเราใช่งุ้ยป่ะเนี่ย
อืมไม่ใช่
โอ้โหเอ็นดูอ่ะเราไม่ได้
อันไหนเปิดวาร์ปหน่อยสิใช่เปล่าจะได้ confirm กับกองทัพช็อกโลกหน่อยบ้าไปแล้ว
จริงปะเนี่ย
ได้ค่ะเขียนอย่างนี้นะคะ
จ้า
อุ๊ย
อุ๊ย
JANE ค่ะ
อุ๊ย
เทียนโพสุวรรณ
ไม่ใช่จะบ้าเขาจะมาทำไม
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ สวยจังเลย
มากับ
อุ๊ย ต้อนรับน้องเจน BNK
สวัสดีค่ะ
แป๊บหนึ่งนะเจนผมฝากบอกกองทัพช็อกโลกไปบอกไอ้พ่อหมีเลยนะ บอกแล้วให้มาจัดรายการดูซิน้องเจนโทรมาฮะ เจน นี่ใครบังคับหนูโทรมาหรือเปล่าลูก
ก็อยากเล่นใช่ไหมหนู
ก็ ใช่หนูอยากเล่นปกติหนูดูแล้วหนูแบบว่าคิดว่าน่าจะยากมากๆในการที่จะโทรเข้ามา
เราก็สวยจังเลย
อ๋อไม่หรอกจริงๆอะเจนอะชอบดูรายการจันทร์ช็อกโลกมากแต่ว่าไม่ค่อยชอบพิธีกรเท่าไหร่
ใช่ไหม
ก็เลยไม่ได้โทรมา
วันนี้พิธีกรไม่มา
ใช่
ก็เลยโทรมาช่วงนี้
โทรจังหวะจะโคนแล้วทำไมไม่ใช้ชื่ออื่นใช้ชื่อโมโมทำไมเจน
น้องโม
ก็